ภูมิต้านทานวายร้ายไซเบอร์ ตอนที่ 1 อย่าลืมเช็คข่าวปลอม วายร้าย Fake News นี่โมบายดูสิ ข่าวนี้น่าสนใจมากเลยนะ มีคนแชร์เต็มโซเชียลไปหมดเลยอ่ะ ข่าวอะไรหรอแก อ้าว แกยังไม่เห็นเหรอ ข่าวที่บอกว่าดื่มน้ำมะนาวโซดารักษามะเร็งได้ไง
เออ ฉันก็เห็นแล้วอ่ะ ฉันว่าน่าสนใจมากเลยนะ นี่ก็แชร์ในกลุ่มแชทที่บ้านไปแล้วเหมือนกัน
แก เดี๋ยวก่อนนะ นี่พวกแกเชื่อกันจริงๆหรอ เอ็งมาดูโมบาย ฟ้าทลายโจรรักษาโควิดหายด้วย แกดูดิ ดาราคนนั้นเป็นชู้กับดาราคนนี้ด้วย แซ่บนี่เว็บนี้บอกว่าถ้าอยากผอมต้องกินนมเปรี้ยวด้วยแหละโอ้ยอยากผอมอยากผอม เฮ้ย นี่มันแสงจากสร้อยคอตรวจจับไวรัสไซเบอร์นี่นา
<laughs> ปล่อยข่าวปลอมให้มนุษย์หลงเชื่อนี่มันสนุกจริงๆ
แกมัน เจ้าวายร้าย fake news นี่
<laughs> ใช่แล้วล่ะเจ้ามนุษย์จงหลงเชื่อ fake news ซะให้หมด
ปล่อยไว้แบบนี้แย่แน่ๆ
ฮะ อะไรกันยายโมบายคิดจะมาจัดการวายร้าย fake news ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ จะบอกให้
เจ้าวายร้ายอย่างพวกแกชอบหลอกชาวบ้านนักใช่ไหมวันนี้แหละพวกวายร้ายไซเบอร์ต้องสิ้นซากเอาแล้วนะ ถ้าไม้ตายกำราบ fake news
Fight!
ฉันจะฉาบแก ท่าที่ 1 เช็คแหล่งที่มาว่า fake news มาจากที่ไหนใครเขียนและใครเผยแพร่ท่าที่ 2 สำรวจความถูกต้องของเนื้อหาว่าเนื้อหาข่าวนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าท่าที่ 3 สังเกตจุดประสงค์ว่ามีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงหรือไม่ท่าที่ 4 เช็คข่าวอีกครั้งเพื่อความชัวร์
ข้าทนไม่ไหวแล้ว
เย้จัดการวายร้ายไซเบอร์ได้แล้ว
<laughs> แต่วายร้ายไซเบอร์ไม่ได้มีแค่ข้าคนเดียวหรอกนะ ระวังตัวไว้ให้ดีละเจ้ามนุษย์
โอ้ยฉันไม่กลัวหรอกอย่าฉันนี่แหละจะเป็นคนจัดการเหล่าวายร้ายไซเบอร์ด้วยมือของฉันเอง <laughs> ภูมิต้านทานวายร้ายไซเบอร์